สวัสดีค่ะทุกคน DeawJoyChannel อี พี นี้เรายังคงพาทุกคนมาเที่ยวกันต่อที่ฮ่องกงนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหว้พระขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่อ่าว RepulseBay กันค่ะ ซึ่งถือได้ว่าใครที่มาเที่ยวฮ่องกงก็ต้องไม่พลาดที่จะแวะมาที่วัดนี้กันนะคะ
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีโอเชียนพาร์คนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของฮ่องกงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปสวนน้ำกันนะ
เดี๋ยวเปียก
เรากำลังเรากำลังจะไป RepulseBay จะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่วัดทินหัวนะคะอ่าลงรถไฟฟ้าที่สถานีโอเชียนพาร์คแล้วเราก็นั่งแท็กซี่กันต่อ สะดวกสุดแล้วค่ะ ถ้ามากันสองคนนะ
อืม
ค่าแท็กซี่ก็ประมาณหกสิบเหรียญ นี่นะคะตรงโอเชียนพาร์คมีสวนน้ำเห็นกระเช้าด้วย
สำหรับการเดินทางก็ไม่ยากค่ะ ทริปนี้เรานั่ง เอ็ม ที อาร์ มาลงที่สถานี Ocean Park แล้วก็ต่อด้วยแท็กซี่ส่งถึงหน้าวัดเลยค่ะ ค่าแท็กซี่ก็ประมาณ หกสิบ เหรียญนะคะ ถ้ามากัน สอง คนหรือ สามถึงสี่ คนเราก็ขอแนะนำวิธีนี้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ RepulseBay ที่วัดเจ้าแม่กวนอิมที่หาด RepulseBay แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ไปไหว้องค์เทพเจ้าไฉสิงเอียะแล้วก็มีเจ้าแม่ทับทิม ซึ่งก็ใครที่มาฮ่องกงก็จะมานิยมมาไหว้ที่นี่ด้วยนะคะ
สำหรับวิธีขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่ RepulseBay เริ่มจากการเดินเข้าวัด โดยให้เราเดินเข้าวัดด้วยเท้าซ้ายและออกด้วยเท้าขวา ตามความเชื่อของคนฮ่องกงและคนจีนเชื่อกันว่าทุกก้าวของเราเสมือนการเดินของเข็มนาฬิกา หากเราก้าวเท้าซ้ายเข้าวัดและเดินออกด้วยเท้าขวานั้น จะส่งผลให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้าด้วยค่ะ
เนี่ยจุดธูปตรงนี้มีเป็นภาษาไทยด้วย
จุดธูปตรงนี้นี่นะคะ มีภาษาไทยด้วย บอกให้จุดธูปตรงนี้สามดอก
เข้าไปในวัดก็จะพบกับองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ปางประทานพร สามารถขอพรได้ทุกเรื่อง หน้าองค์เจ้าแม่กวนอิมเราก็จะเห็นแผ่นกระเบื้องที่พื้น ซึ่งจะตรงกับพระพักตร์ขององค์ท่าน ให้เราอธิษฐานตรงจุดนี้ เชื่อกันว่าเมื่อไหว้ขอพรเสร็จแล้ว ให้เงยหน้าขึ้นมองที่พระพักตร์ของท่าน แล้วก็จะสมปรารถนาค่ะ ด้านหน้ารูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมยังมีเทพเจ้าไฉชิงเอี๊ยะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าประทานพรเรื่องโชคลาภและความมั่งคั่ง วิธีขอพรแนะนำให้ใช้ธนบัตรสีแดง ซึ่งหมายถึงความโชคดี โดยนำธนบัตรลูบที่เคราขององค์เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะ โดยรูปจากด้านบนลงมาด้านล่าง แล้วมาสิ้นสุดที่ถุงใส่เงินของเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรานำธนบัตรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือตู้เซฟเก็บสมบัติของเราค่ะ นอกจากนี้ยังมีเจ้าแม่ทับทิมหรือเทพธิดาแห่งท้องทะเล ตามความเชื่อของคนฮ่องกง จะนับถือเจ้าแม่ทับทิมเป็นอย่างมาก โดยมีความเชื่อว่าเจ้าแม่ทับทิมจะปกป้องเราจากอันตรายระหว่างการเดินทางค่ะ สำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆ อย่าง DeawJoyChannel วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมากราบขอพร ให้การเดินทางของเราแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายด้วยเช่นกันค่ะ
ไหว้สององค์นี้เสร็จแล้วนะครับเจ้าแม่กวนอิมกับเจ้าแม่ทับทิมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานแดงต่อ
เข้ามาด้านในยังมีสะพานต่ออายุหรือสะพานอายุยืน ซึ่งเป็นสะพานสีแดง เชื่อกันว่าหากเดินข้ามสะพานนี้เราจะมีอายุยืนขึ้นอีก สาม วันบนสวรรค์ หรือเท่ากับ สาม ปีบนโลกมนุษย์ โดยให้เราก้าวเท้าซ้ายเดินขึ้นสะพาน แล้วเดินข้ามไปยังอีกฝั่ง เมื่อข้ามไปแล้วห้ามเดินกลับมาทางเดิมเด็ดขาด เราต้องเดินอ้อมไปอีกทางเพื่อกลับมาทางเดิมค่ะ ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อและทริคเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ หากใครมี plan มาเที่ยวฮ่องกงอย่าพลาดแวะมาที่นี่ วัดเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลทินหัวอ่าว RepulseBay อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของฮ่องกง สำหรับคลิปต่อไปเรายังคงอยู่ที่ฮ่องกง เราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวตามสไตล์กินเที่ยวเดี่ยวกับจอย ส่วนจะเป็นที่ไหนกดกระดิ่งติดตาม อี พี หน้าได้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา DeawJoyChannel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ